มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน ลาบเด็ก <laughs> ลาบเด็กลาบเด็ก ลาบบอง มาเก็บเห็ด
กว่านี้
พี่น้อง
บ่ได้ถาม
<laughs> เบิ่ง
บ่ได้ถาม
มันจะว่าตัวกันเนี่ยน่ะ เพื่อ เบิ่ง ไปเห็นเลย
อีหยังในถุงปุ๋ยเนี่ยโอ้ถุงยางอีเตง
บ่แม่นธรรมดาเลย
อีเตง นี่ไหมนี่ไหมอีหยัง
ขาม
ผักขาม
ขาหมูสม
หวานขามหวาน
อืม
เขาบ่อึดได้หรอมั้ง
เตงมึงหนุ่มเอาข้ามยังไงนี่ เปิดละเปิด
กินกินพอมีแห้ง
เปิดมาใบเขา นี่แหละอาหารภัตตาคาร จะกินแต่ตามสั่งหลาย
โอ้
กินตามก้อนหินเบิ่งแน่
กินแบบนี้บ่มีโควิดเด้อเนี่ย <laughs> โอ้ย ลูกหลานมากินข้าวปลานำ
โอ้ยเก่งลืมเอิ่นเนาะเป็นไงเนาะ
แซ่บ มาโลดมาโลดกินกับลูกกับหลานโลดมันจังแซ่บ เขา บ้าแบบขามหวาน
หวานบ่ล่ะ หวานนี่หลีหวานนี่หลี
ง่วน
คุณสมนะ
หวานแต่แจ่มันบ่ แซ่บดอก เมื่อมันบดเอียงแล้วบ่ ไอ้ยะ มาหลายคนอยู่เด้ สิบพอดีมันได้อยู่เนี่ยพุ่น โอ้แซ่บหลายมือเมื่อย
คู่ก็มาเหมือนสองคู่
คู่ก็มาบ่ เพิ่นขี้คร้านอยู่ ต้อนรับโควิด
พูดได้เลยเลย
คู่สั่งกับคู่ลิง หัวมันไงคือบ่เศร้าหมูเศร้าคือบ่เศร้า
ลาบม่วนคือเสียงดีแท้
คุยลาบคุยลาบ
เสียบบ่ปลาแดก
อย่าลืม
ฮะ
ปลาแดกบ่กินเด้
ลาบม่วน
กินแต่ลาบ
บ่ ลาบเด็กมันบ่
กินไม่ได้
แค่ประเดี๋ยว
ปลาแดก ถ้าพอ ลึกได้ก็ปลาร้า
ขึ้นได้ลึกได้
ค่อยอยู่ได้นำโทรศัพท์
ยกดาวเป็นนิด ก็พอลึกได้ก็เวลา
อยู่โดนแล้วนะเนี่ย
บอกลาว่าเขาสูงๆนี่อยู่
ทำไมเบิ่งคำโอเดี๋ยว
พ่อได้เล่มบ่ล่ะ
ตั้งกล้องไว้
ง่ายเอามา
แบบผู้แบบผู้ที่ตาม
ไว้ให้น้ำนะ
บ่ล่ะ
หลายเลยเด้นี่
พ่อเล่มได้บ่เขาสูง
เบาเท่าไหมตา
อ๋อ
ๆอืมเข้าไปเนี่ย
อืม ดิ
เอาโทรหาไผ่ดำมึงไม่ได้ไปเหือหัวง่าวะ
ทำไม
โอ้ย
ทำไม
ก็สิโลไปหยัง
ทำไมตัวกล่องเนี่ย
หืม อืม เอาเบิ่งคำเขาผู้บ่าว <laughs>
มันหอดละหัวง่าวหรือบ่
พาผู้บ่าวมันกินข้าว เดือกทั้งผู้แซ่บหลาย
เฮ็ดมันสุดเลย
ขนมก็มีพี่
ไม่ใช่
แต่ว่าตัวกัน
ลูกหัวละหอกเงานั่นแหละ
โอ้ยมันบาง
<laughs>
มันกินคือกันเหรอ
เนี่ยสิบซะเนาะบัด
เขาเคี่ยหมูมันมีแต่หมองเขา
<laughs> นี่อีหลีเหรอ
มีมันก็มีเป็นสิ่ง
หน้าไทยมันเป็นกองเขา
เขาเห็นผูกมันจังว่าทันแตกแต่ว่ามันบ่มีเห็ด
หน้าไทยมันถึงมือที่สี่
บี้บี้
ก็นั่นแหละ
บี้นี่ออกไป <laughs>
เขาก็บ่ได้เคลียร์ขันได้ แต่เก็บเห็ดยังไม่เคลียร์แล้ว
คือบ่หยังเนาะเกลียเนาะพวกมาก่อน พวกมาแตะมือก่อนแห่งคัก เกลียแตะมังก่อนจนมาฮอดมือนี้เนาะ ผู้ขาก็หอบทั้งขานมันหมู่ <laughs>
โอ้ย ยังบ่น้ำตาลใส่น้ำแหน่บ่ขาม
เออ น้ำมันจังแซ่บ มะขามใบเขาจังติดตัว แซ่บพี่น้อง คำเบื่อๆเลย
มาก็ส่งใหม่เนาะก็สั่นไปแล้วไปหอดสั่นไปแล้ว ก็สิว่าเท่าใดมันก็เก็บไปหมด
กินผู้บ่าวกิน
นั่งอยู่กกค่อยเสียงนี่นั่ง
ความกินบ้วมไงฮะ กกอีหยังนะ
อยู่มากกค่อยเสียง
ปาด
กกกระทกโลกนี่
เออว่าแต่แน่พ่อหูจัก
ทำตาแจง
มันต้องมีแห้งดอน
บทอย่าง
กินเบิดนี่บ่ถือไปอีกแล้วบัด
ห่วย หาหิวจะได้กินหยังล่ะ
บ่กินแล้ว
หิวก็บ่กิน
เอาไว้หาไว้นี่นะพวกมารุ่นมาพอว่าเขาก็กินรถ
เออแม่นได้แล้วเนาะ
หาพวกบ่หอเข้ามา
เพิ่นสิกล้ากินบ่ล่ะหึ
เอง ลงไปนี่หูว่าบ่มีหม่องไปก็ค่อยหาแล้วก็บ่ต้องไป
อย่าไปไว้เลย
เต็งเลงบ่ไปบ่ต้องไปไว้มันก็เต็งเองน่ะเคยเต็มมันตั้งเต็มเท่าละดอกก็เต็ม
ที่ออกกันนะลูก ครับครับ เออครับ
ไปไว้บ่ได้หรอก มันถูก
จะเฮ็ดจังไหนมันบ่มีเนาะ ก็ย้อนมันบ่มีล่ะโอ้
อืมอืม
ยจังมึงไปเทน้ำใส่หมา
แม่นอยู่บ่
บอกว่าเอาไว้จะกิน
แนมบ่เห็น
บ่แม่นจังไหนมึงเทตกมันคักๆ
ลาล้างมือ
แกงออกมาบ่เป็นจังซี่เด้อ
หึ
แกงออกมา บ่เป็นจังซี่ เห็นหงเด็ดปิดไฟรถแกงออกมา ฮะ ตีสองกว่าแล้ว ปาด โว้ยตัวกันหลายเว้ย
ตีสองกินข้าวแลงเนาะ บ่ายบ่ายสองจังไปกินข้าวเช้าเด้อบัด
ตะเวนห้อมตะหกโมง ห้อมตะ เท่าเห็นลายมือ
อืมมันเอาแต่ว่าเนี่ย คันเพิ่งว่า
เขาเจ้ายังอยู่เด้อได้หิว
หมก
เตี้ย
ได้กินเด้อเจ้าก้อนหมูอาลาลาดบ่ได้เฮ็ดคือหมู่เด้อ
หอมัน
จะมันแซ่บหลาย พี่น้อง ลาบ
ฮะ อืม
ได้บ่พากันได้บ่ล่ะ อยู่ละห้อง แล้วลุงทุย
ต้องถ่ายใส่เจ้าของแหน่เด้อเนาะ
ฮะ
ก็บ่มีผู้ถือให้
มันก็ที่หนึ่งคือเก่าล่ะบ่บ่
ตัง โอ้มาเป็น
ตากล้องนี่เฮ็ดนั่นจะเข้า
ตากล้องให้ได้จัง กินข้าวมื้อเดียวได้เด้อเนาะ คันกินสองมื้อเบิดแล้วเนี่ย
อ้าว
ง่ายบ่ออก
เก็บเห็ดนี่ตั้งว่าบ่เอาคือว่าย้านมันหนัก
หึ มันหาบ่เห็น
<laughs>
บ่บ่
มันบ่แม่นมันบ่เห็นเด้
ยืนกระเด้บ่ได้เด้ลูกต้องก้มส่องเบิ่ง
มันคัดแตเอาดอกอัน
จั่งสิกิน
เท่ๆคือเจ้าของนะ
อย่าไปเอาแตะดอกดีๆคักเลยแม่
<laughs>
บ่เห็นเนาะ
ลูกน้องกินน้ำเนี่ย
ตัวฮอดห้าสิบหกสิบคือหมู่เจ้าได้ได้แบกตูบ
เอามาทั้งมีดลูก
เอาอยู่บ่เขาเนี่ย
หือหือ
นี่
แล้วอยู่นี่ก็กินบ่เหลือแล้ว
หาก้อนหินใหญ่ๆเอ็นละออดเอ้ยเฮ็ดก็ได้หลายแล้วไปสิเลียดอิหยังมากมาย
<laughs>
ซุมื้อมึงได้พอแกงไปซ้ำนี่ ยังดอกเด้อตีหนึ่งนี่
อย่าแย่งกันกินปีนิด
ย่านลูกน้องบ่มานำบ่ไปนำเบิ่ง ห่อข้าวมาหวดหนึงให้ลูกน้องเพิ่น
ยายบ่ได้ไปซีเรียสเด้
อย่าแย่งกัน
สามเสือเพิ่น
แต่ตุ้ยเราเป็นแนวบ่เห็นเลยจังได๋
<laughs>
บ่กินสูบ่กินก็อย่ากิน
ให้มันได้จักเที่ยนั่นบ่ทันได้ทั่วก้นกระตาอยู่
ตัวเลย
เฮ้ย พักเด้อมันก็ตีสอง
ไป บ่กินก็อย่ากิน
ดีไหม
อด เฮ้ย
มาเป็นซั่นอยู่ในบ้านสมองมัน
เออ
บ่ทำงานมาเขาสมองมันจังทำงาน
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งหยังลง
บรรยากาศก็สบาย เย็นดีบ่ต้องเปลียงฟืนเปลียงไฟเปิดพัดลม
อืม <laughs>
บัตรไปใส่
หืม ว่า ลูกหลานอิ่มที่จากล่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาน้ำล้างมือเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ดอย่ามามักง่ายปานนั้นนี่เอา
น้ำสิหมดแล้วเด้นี่
นี่เช็ดเช็ด
คันบ่มีน้ำนี่ก็ยังว่าแกล้งออกมานี่ ได้ปิดไฟเลยเด้ กลางคืนมันบ่ค่อยหิวดอก กิน
โอ้ยข่อยกินจนสิหมดขวด
อืม กินพออยู่ได้อะ
มาจมบรรพาไม่ยำมาของคน
ตรงไหนมันตรงนี้เนาะ
<laughs> เห็ดมันบ่มีพี่น้องเอ้ยเห็ดมันว่ายบ่หรอก
เจ้าไม่เฮาเหลียวเพราะเอาเมียงเบิดเทียบพวกนี้
มันบ่ได้ไปได้แล้วทางนั้น
ก็บ่ล่ะ เพิ่นมาทีหลังเพิ่นก็สิขอบคุณเฮาตัวเนาะ
ไปบอกว่าบอกมันตัวว่ามันบ่มี
ขอบคุณนะจ๊ะ ตัว
ถูกโอนอนไหมเท่า
เอา
ไปเก็บหันก่อนยังนอน
เอา
อุ้ยอย่าล้างมือนี่แม่แนวเสร็จแหม่
ไปเห็นปูก่อนยังนอน
เอาที่เธอสบายใจเลย
สิบ่มีน้ำกิน
เห็นปูแต่ว่าหามยางไว้กันยางไว้บ่เห็นมันดอก มันรี
โอ้ยแต่เก่าเพิ่นว่ากินข้าวงั้นบ่ทันน้ำนี่เนาะ
แล้วลงจากมา ฮะ
ตัวนึงล้างมือหมดเลย
นี่ละมาไผ่
ว่าตัว
อืม กระตากูก็อยากนอนเข้าบ้าน
คิดเบิ่งตัวถึงถือยางเนี่ยบัก
มันเดือกหลายมันก็
มันเฮาไผล่ะ
เอาบัด
ก็ไปนั่งอยู่ไกลคือจังสิมาหลักอีหยังเนาะ ก็มานั่งอยู่จุ่มกันคือคนหน้าน้ำกันนี่เป็นหยัง
ฮะ เพิ่นนั่นไว้ใจบ่ค่อยได้ตัว เราบ่เสียใจฮอดเจ้าของเพิ่นเด้
มันแหงหามักเฮา มันก็สิว่าจะไทยอื่นไทยอีกติล่ะ เฮ็ดสายบ่ถึง
เมียนหรือบ่เมียนก็
บ่มีอันดอกก็ไว้หั่นแล้ว เอาแตะปลาแดก
เอาไว้ให้พี่น้องเฮา
เออ
แจ้งมาหาเพิ่นบ่ได้ฮอกเขาเนาะ
หานกหนูปูปีก
อืม
มาอยากมากิน
มาเห็นก็พอได้กินพอมีมีแห้ง นางต่อ เอาถือเบิ่งกันนะ
มึงว่าอะไรเป็นตากล้องให้
แดงอุ้ยห่วยอยู่เลย น่าลมใจนะ
ทำท่าว่าว่ามีเหตุบ่ได้เหตุบ่เบิ่งเหตุเต็มตาล่ะ
เดี๋ยวละซองให้เรา นี่ครับ
อย่าว่าจะดูถูกคันบ่มีทำนั่นก็บ่เห็น
นี่ครับเจ้าของช่อง ช่องยังนี่ครับ ช่อง
มานะ
ช่องยังนี่ครับ
อ๋อ ช่องหยังล่ะ ช่อง
ใครบอกว่าเอามามาตะเว้น มันบ่บอกว่าถึงเวลามันจะพอมันก็ข้าวเดียวบ่ลืมบ่ปั๊บ
ช่องแบบไหน
แล้วข่อยก็ยังบ่ตายอย่างนั้น
ซื้อช่องครับ ช่อง YouTube นี่ครับ
โอ้ก็ว่าซั่นแน่
อยากได้หยังเขาก็โยนใส่โยนใส่
ครับ
คือช่องยูใน YouTube บ่
ครับ
ข่อยชื่นมาตั้งแต่รุ่นบกพ่อใหญ่พุ่นแล้วเฒ่าคือ
หน่อยจะเปิดแห้งเลยลูก ไปหอดบ้านแล้ว
นี่ครับ
กดเข้าไปเลยผู้ใดอยากเห็น
ได้ขายหอดเที่ยง
ฮักหลายแอคคอเดียน Channel
อืมเบอร์เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับ
เป็นภาษาไทยครับ
เบอร์
มากินบ่กินบ่
สาบ้านเฮา
พิมพ์ภาษาไทยก็ได้
ฮะปลาแดกแซ่บบ่
อันนี้ไปดัดแขวมาหรือว่าจั่งใดครับ
แซ่บสิขายสิมันคือถามดูเถอะว่าปลาแดกแซ่บบ่
อืมบ่
ไปนะ
ไปดัดแขวมาหรือว่าจั่งใดครับ
มันเหลืออยู่หมู่เดียวมันสิหมดละ
เพิ่นย่องเพิ่นแหน่ย่องเพิ่นแหน่ห่วยห่า
โอ้ย
บ่ยะคันมันสิขายยาสิซื้อเดี๋ยวก่อน
ไปดัดก็ยังว่า
อ
บ่ย่องเพิ่นแห
ยาสิ
หมื
น่
ม
อเล่าอั่น
แซ่บนึงว่ะ
เพิ่นอยากให้ย่อง
เฮ็ดแนวใดบุนี่
โอ้ธรรมดา
โอ้ย
ภาษาหยังพวกเฮ็ดขาย
กิน
กดเอากดเอาเออเออแห้งเออแห้งเน้นยังวะ
โอ้
เข้าล้านผิด
เข้าร้านเห็ด
ตอนนี้เลยหาโอ้ยว่านี่
ไปเขาอย่างก่อนยัง
นี่แขนมันแขนมัน
นี่ครับบรรยากาศ
แขน
กลางป่ากลางเขาครับ
เขาโอ้ยมัน
อุ้ยปานนั้นว่าบ่มี
มาพบกับแบกิวมื้อนี้
มันได้หลายกว่าหมู่บ้านตัวมึงจะไปหา
ดวงใจ
พาลูก
ดูถูกปะนะ
พาหลาน
ผู้ใดว่าบ่ได้ข่อยบ่ได้เว้าจักเที่ย
มาเก็บเห
ขันมัน็ตามมันขึ้นมันเต็มแล้วนะ
ด มาหากินแต่มื้อเช้าบ่มี
อีบักหลาย
นี่ก็ตาม
เวลา
ขนาดเห็ดบ่มีเนาะ
มาขึ้นนี่มันสิเต็มนี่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 
อีบักหลาย
แต่มื้อเช้าก็เฮ็ดแนวอื่น
มีอะไร ถ้ามันก็ตามมาขึ้น
ว่าเห็ดมันเบิดแล้วไปไต่เอาเถาะ
เรื่องแล้ว
หน่วยน้ำข่อยนี่
ว่าซั่น จักเล็กจักน้อยพอได้แกง ก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง
ตามีดำมันบานเลยคุณ
ได้แกงอยู่ แต่ว่าตัวกัน ให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่น่ะ
มันมือเจ้ากูมันบานเลยก็เรียบร้อย
เนี่ยเห็ดกอเห็ดแดงเลยครับ
เออ
กูเห็น
เฮ็ดหยังแหน่บุนี่เฮ็ดละโงกก็มีบ่
ตา
ฮะ
ครับผม
ตายายบ่เห็นมันมันก็ปลูกมัน
มันหนังบ่ได้เบิดหมู่ก็ได้ดอกเดียวซั่นละแต่
นี่ครับ
ตารุ่นเดียวกัน
ไข่เดียวเฮ็ดละโงก
นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดละโงก
ไปปลูกมันก็สั่งกับมึงไหม
ตีนตากูเสียเลย ตีมัน
<laughs> เฮ็ดจังไดมันสิย่างได้ล่ะ
กินมันเสียยังไงของกูนวลมันเสียเลย
โยนจะโยนเลยจะได้
ติ
เนี่ยแหละเขาก็ขัวอยู่หั่นที่ตีจุ่มมัน
เท่านึงว่าตีนตาเสีย
ตีจุ่มมันเขาก็ขัวอยู่
ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดมันสิ ย่างได้ขาตาเสียหรอ
เสียขากูเสียหน่วยสิ
เหี้ยเอา
โอ้ได้คลิปแล้วกับพ่อเมียบ้านแล้วล่ะผู้ลางคน
ว่า เอาถุงน้ำมาเบิ่งกันนะ
นี่ไงงามเนี่ยเนี่ยเพิ่งขับไปเขาหูกูกับมันยัง
นี่ครับ
เรื่อย
ครับขอบคุณครับ
เขาอย่าง
นี่
เบิ่งไปเบิ่ง
พอยช่วยเดี๋ยวมาเคลียร์เลยอันอันอันเจ้าจะลงมาพี่เนี่ยคอยซัดพุ่นก็จะขึ้นด้วยพุ่น
เบาไปอยู่พื้นหัน
บ่แม่นบ่ทางนี้เพิ่นว่า
ก็คือ
เอาก็วางหัวคำนั่นเด้นั่นน่ะ
ลิง
กู
ลิง
พอยช่วยมาเคลียร์
ขามาพูดเดียวเนี่ย
ไปเอาเป็นมือกลองให้เราเนี่ย
บ่แม่นทางพี่นั่นแหละอันอันเฮาเลี้ยวทางนั่นแหม
นี่แหละ
โซเลกันเจ้ามีแห้ง เจ้ามีแห้งโซเลกันก่อนสิไปจังไดต่อ
เลิกได้อีก
ไปหรอกไปหรอก
เดี๋ยว ถ่ายให้เราหน่อย
ไป
นั่งมันปวดมึนขาว่ะ
เออ
ตั้งยาง
ความจงตาฝ่าเมียบ้านพวกนี้ตาหน่อยสิเอากินตาหน่อยกัน
ห่วย สั่งว่าแก ผู้ขาดสิได้น้ำมูบ่ล่ะ
เขาป้อมบ่
โอ้ยเขาความนึกไปเถาะแสลงใจ
วางที่ผ่านสามสิบแปดโค้งเจ็ดสามดอก
เนี่ยเอาน้ำไม่ไม่กินอีกนะเนี่ย
อ่าพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้ว ยังอันหนึ่งแดงๆ เป็นหยังล่ะยังหนึ่งแดงๆลาบงัวว่าพูดหนึ่งว่าโอ้จะมีแห้งต่อ
หนักหัวเนี่ย
<laughs> อ้าวพอกันซ้ำนี่ล่ะคลิปนี่
เนี่ยอ่ะ
คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
ไปอีก
สำบายดี บ๊ายบาย
เอาอีกสามสิบนาทีค่อยย่าง